อ้าว นี่นางมึงสิไปไสนี่คือแต่งตัวงามแท้
ลาว่าสิไปหาเก็บบักตองกับผู้บ่าว
ไปจังได้
เป็นหยังสิไปบ่ได้
ไว้ เอื้อยมึงว่าให้บ่ให้ไปไสได้ล่ะ
แม่นสิบ่
สิไปหาเก็บหยังบักต้องบักแต้ง เฮ้ย พูน ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเอื้อยมึงพุ่นเขาบ่ให้ไปไส
ยายคือบ่ไปเฮ็ดเวียกซอยเอื้อย
เท้า เจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอา
มาเอาถ้วยไปใส่สันแน่นะข่อยเป็นซี่เมื่อยๆว่าสิขึ้นไปนอนจะข้าวนี่แหม่ สิไปเอนหลังนี่แหม่
โอ
มาล้างถ้วยล้าง้ซ้ำซักผ้าดูซ้ำฝนสั้นตก
พุ่นน่ะเอื้อยแล้วเอิ้นอ้ายเด้ล่ะบ่ได้เอิ้นหล่า
ห่วย ยากยังแต่กับกูแท้ บ่ต้องไป
ไก่ตีงามแต่ว่า เอา
นั่น
แล้วแต่ละ
แล้วพอดีจะอ้ายปะ
ไปกันนะ
หยุด
นี่ยัง
มึงสิไปใสมึงสิไปใส อีนี่ก็บอกให้อยู่นี่
ค่อยกันนัดกับน้องเขาเลยไว้เก็บต้องเนี่ย
นัดก็บ่ต้องถ้าไปกูก็ต้องไปนำ ถ้าอยู่นี่คราวเดียว
เป็นหยังเจ้าคือต้องไปนำ
เนาะ
เอาไปตัวเอ้ยมึงบอกให้เบิ่งเนาะอยู่ดีๆ
บักเท้า
นั่น
คือนานมาเถอะเดี๋ยวนี้มาเหยียบเอวให้แน่ปวดเอวนี่แหม่
ครับ ครับ ครับครับครับ ครับ
เฝ้ามาในเปียงตัวนี้
ครับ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 
เร็วๆฝนสิตกก่อน
ครับ บ่ต้องไปถ้าอยู่นี่ ไปนี่คราวเดียวถ้าอยู่นี่อย่าไป
Okay.
เฮ้ย อีมันความรักกู
บ้านบ่มีพระหา
ว้ายนานมาเถอะเนาะ ไปใส่มาปะเถอะเดี๋ยวนี้มาเหยียบเอวให้จักบาทก็ดู
จม
ปวดเอว
ตายมันแท้ อิหยังเป็นหยังอิหยังก่อ
ข่อยปวดเอวมาเหยียบเอวให้ข่อยจักบาทแน่
โอ้ย บ่ต้องยงต้องเหยียบเบิ่งเสียยามาให้บ่เห็นติซื้อมาไว้นี่
ผู้ใดสิไปเห็นเนาะ ยาอีหยังล่ะบู
นี่ ซื้อมาไว้ให้แล้ว
แม่นหยังเดี๋ยวนี้
DLC
Wow.
มันยาหยัง
เจ็บใสปวดใสกิน DLC นี่ มันก็ดีขึ้นเอากินเขาบ่เหยียบดอกสมัยนี่
มันแมนบ่เดี๋ยวนี้ แมนอยู่บ่
แมน
Okay.
กินเข้าไปกินแล้วก็เข้าไปนอนพักผ่อน
โอ้
ข่อยสิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปล้างถ้วยล้างชาม
โอ
ไปนึ่งข้าว้นึ่งน้ำ
ป้าติโถว่าสิมาผู้ใดผัวค้ำผัวคูณแถมื้อนี้เอาไปไปไปข่อยก็สิไปหากิน แล้วก็ไปนอน
เสียเวลากู
ไป โอ้ย
แม่งไปนำเขาอีหลีบาดนี้ โอ้ยอีบ่มีหน่วยตาเอ้ยอีบ่ล้างตาเอ้ย